Her Day วันของเธอ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยเกิร์ตพร้อมดื่มตราไทยเดนมาร์กชิลดี ดื่มนมให้สนุกด้วยบุกเคี้ยวได้ ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป พวกเรามั่นใจ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี Her Day วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนนะคะ ผัดไทยและน้องฝนนะคะ
ค่ะ
ในรายการ Her Day วันของเธอนะคะ
Her Day วันของเธอค่ะ
ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ประมาณเที่ยง สี่สิบห้า ถึงประมาณบ่ายโมงสิบนะ อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะ
ค่ะ อยู่กันแบบนี้ทุกวันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางสามารถรับชมได้ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Live เก้า เอ็ม คอที
ค่ะ
นะคะ ช่องทางนี้อยากจะรู้อะไรหรือว่าอยากจะทักทายอะไรพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจบรายการเราสองคนก็จะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ
ค่ะ นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้จริงๆเมื่อวานสิเนาะเมื่อวานน่ะเราได้เกริ่นไว้แล้วนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะนำร้านอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าสุดจัดย่านประชาชื่นนะ
อืม ค่ะแม่ ใช่ ย่านประชาชื่นบอกเลยใครๆก็ต้องรู้จักและเคยทานอืม
ใช่ ถูกต้องค่ะใช่ นั่นก็คือร้านเจ๊ไข่นะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดร้านแรกเลยนะคะของประชาชื่นนะคะแล้วเขาก็ใช้ความแบบเขาเรียกว่าต้องอดทนเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อดทนสู้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเขาเปิดร้านเนี่ยนะคะตอนแรกเลยอะด้วยทุนแค่ประมาณ
อือฮึ ค่ะ
ห้าถึงหกพัน เท่านั้นแต่ด้วยความที่ลูกค้าติดอกติดใจนะ
อืม ค่ะ
จนรายได้เข้าร้านเนี่ยวันละเป็นแสนค่ะ
โอ้ประสบความสำเร็จมากๆทีเดียว
ค่ะ
แล้วฝนก็เคยมีโอกาสได้ไปทานที่ร้านแล้ว คืออาหารอร่อยมาก
เคยเหมือนกันใช่
ไปแล้วต้องไปซ้ำ และแน่นอนนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะมาพูดคุยถึงความสำเร็จของร้านนี้กันนะคะ
ค่ะ
มาเจ้าของมาเองเลยนะคะ
มาแล้วนะ
ขอต้อนรับเจ๊ไข่นิพาพรซื่อสัตย์เจ้าของร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดประชาชื่นค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะเจ๊ไข่ขา
ค่ะ เจ๊ไข่ค่ะ
โอ้โหสวยมาเชียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจ๊ไข่นั่งตรงกลางโซฟา Her Day ของเราเลยนะคะ
ค่ะ เจ๊ไข่ตอนนี้มีไข่ปลาเรียวเซียวไหม
มีค่ะ
โอ้โห มาถึงก็พูดถึงเรื่องอาหารกันเลยทีเดียวโอ้
มันหากินยากถ้าใครอยากกินอาหารทะเลสดๆที่แบบว่าไม่มีมาผสมมาแช่มาอะไร
ค่ะ อือหือ
ต้องเขาเท่านั้น
ไปที่ประชาชื่นเลยร้านเจ๊ไข่ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะถามถึงเรื่องอาหารต่างๆ เบรกสองมีแน่นอนนะคะ กับความน่ารับประทานของอาหารของเจ๊ไข่
ค่ะ
เรามาขอพูดถึงเรื่องความสำเร็จแล้วก็ชีวิตของเจ๊ไข่ตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นเลยดีกว่าเนาะ
ไล่ตั้งแต่เริ่มเด็กเลยอ่ะ
อืม ตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
ได้ค่ะ
อือหือ
เจ๊ไข่เกิดในที่ยากจน เป็นคนอยุธยานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มีพี่น้องสิบเอ็ดคน เจ๊ไข่เป็นคนที่แปด
อืม
นะคะ ก็การศึกษาก็น้อย
ค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่ยากจนนะคะ ลูกเยอะ ก็เรียนจบปเจ็ด ก็เข้ามากรุงเทพเลยค่ะ
ค่ะ
มากรุงเทพ
เสร็จแล้วก็
มา
ค่ะ
ก็เป็นชาวอยุธยามาตั้งแต่กำเนิดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็ตอนเด็กๆต้องลำบากใช่ไหม
อืม
ก็ลำบาก
คะ
อืม
ลูกเยอะเนาะแม่
มากค่ะ
ค่ะ
ลูกเยอะก็ถ้าจะเรียนต่อก็ไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีเงินส่งอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ยากจนมาก
อืม
ทีนี้ก็เข้ากรุงเทพเข้ากรุงเทพเอ๊ะเราจะไปทางไหนอะก็ต้องเป็นลูกจ้างเขาถูกไหมคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็มีไอเดียที่ว่าตัวเองชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ชอบไปอยู่ตามร้านอาหาร
อ๋อมีฝีมืออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือชอบ แล้วเราก็เป็นเด็กที่แบบว่าไม่ได้เป็นเด็กเกเรอะค่ะ
ค่ะ
เป็นคนที่แบบชอบทำงาน
ขยันขันแข็ง
ชอบ
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานมาก พอได้งานก็ทางร้านก็จะรักมาก พอไปอยู่ สามสี่ เดือน เราก็นึกในใจว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่อย่างนี้คงจะไม่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะไปศึกษาเรื่อยๆ
อืม
พอดีมีรุ่นพี่อ่ะเขาก็แบบมีความรู้แล้วก็เหมือนกับว่าเขาเป็นบอสใหญ่ของครัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่า เออไปอยู่ที่นั่นเขาก็เรียกเข้าไปช่วยในครัวเลยเราก็ชอบเรา
อืม
อ๋อ
ก็บอกว่าขออยู่ในครัวนั่นแหละที่มาเนี่ยไม่ได้แบบจะมา
ค่ะ
อ
เสิร์ฟหรืออะไร
เป็นงานที่เราถนัดพอดี
ืมค่ะ
ที่เราถนัดเลยค่ะ
เลยนะคะ
พอเรามองมองได้สักพักหนึ่งก็ทำเลย
อืม
เขาก็บอกว่าอ้าวเขายังไม่ได้สอนทำไมทำเป็นอะไรเงี้ย
อ้อ
อ๋อซึ่งสูตรซึ่งบางเมนูเราก็ยังไม่เคยทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเคยเห็นแบบเขาทำ
ค่ะ
เคย
มาบ้าง
เคยเห็น
เห็น
แล้วค่ะ
มาเป็นแบบอาหารแบบนี้
ค่ะ
เราก็รู้ทันทีเลยว่ากระบวนการ
ค่ะ
ค่ะ
ทำคืออะไร อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นแบบพรสวรรค์ของเจ๊ไข่เลยก็ว่าได้เนาะ
ก็เป็นคนที่แบบชอบมากเลยอะค่ะ แบบเข้าไปที่ไหนไปเป็นลูกจ้างที่ไหนก็คือเข้าครัว
เออ เข้าครัวขอเข้าครัวอย่าง
อืมแต่
ขอเข้าครัว
เดียวเลย
ก็ถือว่ามีบุญนะคะได้ทำใน
อย่างเดียว
ใช่
สิ่งที่ตัวเองชอบเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคนที่แบบเอ็นดูอะค่ะ
อืม
ชอบแบบสอนให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ค่ะ
แบบเราไม่เกเรอะนะ เราก็ชอบทำงาน
ค่ะ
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 ได้ข่าวว่าเจ๊ไข่แต่งงานตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
สิบ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วตอนนั้นคือมีร้านหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะ พอแต่งงานมาเสร็จแล้วก็สามีก็บอกว่าเขาเขาเรียนจบ
อืม
อ่า ไอ้พาณิชย์พระนครนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็มีความรู้ เขาก็บอกว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาเรียนหนังสืออ่ะเขากินเหล้าเขาบอกว่า อ่าเขาอยากมีร้านอาหารเล็กๆอย่างเงี้ย
อ
อื
เขาบอกเรา
ื
ม
เราเราเปิดกันไหมว่าเงี้ย
ม ค่ะ
ค่ะ
เราก็บอกอุ้ยตรงกับที่เราอยากทำพอดีเลย
อ้อ ความฝันตรงกันพอดี
อืม
ค่ะตรงพอดีเลย
เลย ค่ะ
เราก็เลยแบบแต่งงานมาเสร็จเราก็อยู่บ้านเฉยๆอะค่ะเขาไม่ได้ให้ทำอะไรเพราะว่าที่บ้านแฟนอะเขาขายแก๊สอะค่ะ
ค่ะ เขาก็มีกิจการของ
ค่ะ
ใช่ค่ะเขาเราก็อยู่เฉยๆเราก็บอกอุ้ยเราเปิดร้านขายของกันดีกว่าเราซื้อลงทุนเล็กๆอะซื้อรถเข็นมา
เขาอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ลงทุนวันนั้นน่าจะสักห้าหกพันบาทอะค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนแรกยังไม่ได้เปิดร้านซีฟู้ดนะ
ใช่
อันนี้คือ
ตอนแรก
ใช่
จุดเริ่ม
ตอน
ใช่
ต้น
แรกเป็นร้านข้าวต้มแล้วก็เป็นตามสั่ง
ใช่ค่ะ
อา
รถเข็นข้าง
ใช่ค่ะ
รถเข็นด้วย
ทางนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของ
อืม
ใช่
ร้านหลายคูหาในปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วมันพัฒนามาเป็นถึงขนาดนี้ได้ยังไงคะ
โอ้น่าสนใจมาก ค่ะ
ก็ตอนแรกมันก็เหมือนกับว่าลูกค้าคือแบบปากต่อปากนะนะถึงว่า
ค่ะ
ค่ะ
คือเราอะลงมือทำเองแล้วก็ทุกอย่างเราทำเองหมด
ค่ะ
แล้วทีนี้ว่าพอเรามีสะสมเงินใช่ไหมคะเราก็ขายแล้วก็มีแบบสะสมเราก็ไปดาวน์บ้านดาวน์ตึกอะค่ะ
อืม
ห้องหนึ่ง
อืม
แล้วก็ เอ๊ะ เราทำไมทำถนนเส้นเนี้ย มันเหมือนกับยังไม่มีพวกอาหารซีฟูด เพราะว่าเราอยู่ร้านอาหารน่ะ ส่วนมากจะเป็นร้านซีฟูดหมดเลย
ค่ะ
อ๋อ
อืม
พอนี่เราก็เพื่อน ๆ คนที่ ที่เราออกมาจากร้านอะ เขาก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยบอกว่า "ลองเอาหอยหวานมา ลองเอากุ้งมาลองเอาปลามา"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยเอามา ข ขายทีละหน่อยละหน่อย ไป ๆ มา ๆ มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วค่ะ มัน มันแบบบูมมากเลยใช
คนต้องการเยอะจะมาทานอาหารทะเล
่ๆ
อืม
ก็ต้องมาที่ร้านเจ๊ไข่เลยโอ
ใช่ๆ
แปลว่าน้ำจิ้มนางเด็ด
้ โอ
ใช่ค่ะ
นี้่นะ
นี
ใช่ค่ะ
คะใช่
่
ใช่
ค่ะ
ก็เลยเป็นร้านซีฟู้ดมาตลอดเลยอ๋อ
ใช่ๆ
ค่ะ
เนี่ยเห็นบอกว่าขายกุ้งทีละเยอะๆเลยนะ
เป็นตัน
ใช่ค่ะ
ๆนะคะ
ใช่ไหม
อ่า
อืม
ตอนที่ช่วงบูม ๆ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า กุ้งแม่น้ำเนี่ย เราเข้าทีหนึ่ง แปดสิบเก้าสิบ โล
โห
โอ้โฮ
เฉพาะกุ้งแม่น้ำนะคะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็กุ้งก้ามกราม กุ้งแชบ๊วยอีกต่างหากนะคะไม่รวม
อือฮึ
ค่ะ
กัน
ค่ะ
แล้วก็ขายยอดขายแบบทะลุเป้าอะค่ะ
อืม
เยอะมากค่ะ
ค่ะ
ดีใจจังเลยเนาะ
ใช
ค่ะ
่
คิดว่าจุดเด่นของร้านเราคืออะไรคะ
คือความสดนะ แล้วก็น้ำจิ้มของเราก็ใช้มะนาวแท้ ๆ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มี ผสมแบบที่น้ำส้มหรืออะไร ของเราส่วนมากจะเน้นของสดหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เราก็เหมือนกับว่าพวกหอย พวกกุ้ง พวกปลาหมึก อะไรพวกเนี้ย เราก็จะเน้น
อืม
เอาสดไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะเราจะเอาเข้าแบบ ส่งเข้ามาเองอะแบบไป
อืม
หาคนที่แบบใช่ค่ะ
คัดเองเลยค่ะ
จะไม่แช่ฟอร์มาลิน
เอง
หรือไม่อะไรเลยไง
ค่ะ
ไม่ผ่าน
อันนี้จริงเพราะ
อืม
ค่ะ
สมัยก่อนเล่นละครเวที
ค่ะแม่
พอเลิกมันเลิกดึกไงก็จะต้องไปนั่ง
ที่ประชาชื่นร้านเจ๊ไข่นะคะ
<laughs> ประชาชื่น แล้วไม่นั่งข้างในนะอยู่ข้ามถนนน่ะ
เออ
ใช่ค่ะใช่
นั่งข้างนอก
<laughs> จำ
ค่ะ
ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ได้ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอร่อยอ่ะตัว
นะคะ
ใช่ค่ะ
เองคือของสดนี่มันมีเสน่ห์มากอะค่ะอืม
อืม ใช่ค่ะ ทุกอย่างวัตถุดิบดีนะคะ น้ำจิ้มอร่อย
ค่ะ
อันนี้ผลตอบรับต่าง ๆ ที่เรียกได้ว่าตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือประสบความสำเร็จมาโดยตลอดเลยตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ
อื
ื
มโอ้โฮ
ม
การันตีจากยอดขายในแต่ละวันนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมแล้วเคยมีปัญหาอะไรไหมคะแบบหมายถึงว่าเหมือนเราคิดว่าเราจะได้ของสดแหละแต่ปรากฏไปเจอแล้วมันเอ้าทำไมไม่เป็นอย่างนี้เคยมีไหมคะแล้วแก้ปัญหายังไง
อุปสรรคเล็กๆ น้อย ๆ ที่เราต้อง
คือคือมัน
อืม
เจอ อย่างเงี้ยค่ะ
มันทุกร้านก็ต้องเจอ ถูกไหมคะ
ค่ะ
ทุกร้านต้อง
ค่ะ
ต้อง ต้องเจอ แต่ทีนี้ว่าทางเราอะ เราผ่านมาตั้งแต่เด็ก ๆ อย่างเงี้ย เราก็มีความรู้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราดูปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าเออ
รู้เลย
ว่านี่ อันเนี้ยสด อันนี้ไม่สด
อืม
นะ
อืม
คือมัน คือทุกร้านอะต้องโดนกันหมด แต่
ค่ะ
ค่ะ
เราอะก็จะ จะดีกว่าที่ว่าเราเคย
อืม
มีประสบกา
ผ่านประสบการณ์มาแล้วค่ะ
รณ์อือฮึ
ประสบการณ์สำคัญเนาะ
เพราะว่าเข้าครัว
ใช่ๆ
อืม
ตั้งแต่แรก ก็คือ ก็จะเป็นร้านซีฟูดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอมีร้านของตัวเองก็เป็นซีฟูดอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เมื่อตะกี้นี้เราก็ขึ้นภาพนะ
ใช่
เป็นภาพเจ๊ไข่ตั้งแต่สมัยแบบว่าวัยรุ่น
เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆๆ
ในร้าน อันนี้ก็จะเป็นเมนู
ๆเนื้อปู
เรียกว่าเป็นเมนูพิเศษ
อันนี้อะไร
เนื้อปูผัดผงกะหรี่
ของทางร้าน
อือ
ค่ะ
เนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ
หือ
ค่ะ
อ
อร่อยอร่อยจริ
อา
ืม
งๆเจ๊ไข่ขา
ค่ะ
ทีนี้ตอนเนี้ย
ค่ะ
ทุกคนเป็นหมดแหละเนาะสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันส่งผลกระทบถึงร้านยังไงคะ
ก็ถามว่ายังไงเนาะ
ส่งแน่ๆโดนแน่
คือ แน่นอนค่ะ ตอนนี้ยอดขายเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ทาง
ๆค่ะ
อืม
ร้านก็คือว่า มันไม่ได้เป็นเฉพาะเรา
จ้ะ
ค่ะ
นะคะ มันก็ทุกคนก็เป็นหมด
จ้ะ
ทีนี้เราจะทำยังไง เราก็ อ่าดิลิเวอรี่
อืม อืม
ค่ะ
เอง แล้วก็ อ่า สิบ กิโลแรกฟรีให้ลูกค้า
อ๋อ
อ
ยอดหนึ่งพันบาท
โพรโมชัน
ื
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะมีแบบทำแบบโปรโมชั่นเซตขึ้นมาแปด
มค่ะ ค่ะ
แปดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาท เท่ากับทานได้ทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อ๋อ เป็นเมนูเซต
เราก็จะทำใช่ค่ะเป็นเซตโค
ค่ะ
อืมค่ะ
วิดนะคะ แล้วก็เราก็มีมาตรการของที่ร้านก็พวกดูแลพวกเด็กๆนะคะ ก่อนจะเข้างานเราก็วัดอุณหภูมิ
ค่ะ
เช็กเลยค่ะ
ล้างมือค่ะใส่หมวกใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มาตรการความปลอดภัย
เราก็ให้ใช่ค่ะตรวจวัดไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกอย่าง ค่ะ
เราพยายามที่ว่าเราจะสร้างภูมิคุ้มกันของที่ร้านก่อนนะคะ
อืมแล้วทำแบบ
ค่ะ
อืม
นี้แล้วมัน จะพูดว่ายังไงอะ มันดีขึ้นไหมคะ หรือว่าแค่ทรง ๆ อยู่อย่างงี้?
ก็ ก็ดีขึ้นนะคะ
ช่วง
คือว่าคุณลูกค้าเนี่ยก็ตอบรับดีในเมื่อที่ว่าเราทำเซ็ตโควิดขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็จะมีข้าวกล่องเสริมขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทางร้านก็จากเด็กเสิร์ฟก็กลายมาเป็นวิ่งวิน
ส่ง
เป็นไรเดอร์ส่งของ
วิ่งวิ่งเป็นไรเดอร์ส่งอาหารให้เรา
อืม
อ๋อ ปรับเปลี่ยนเนาะค่ะ
นะคะ ค่ะ
อ้อ
เราก็เพียงแต่ให้เงินเดือน แต่ว่าค่าค่าที่
ค่ะ
ส่ง
วิ่งเนี่ย ค่าส่งเราฟรีให้ลูกค้า
โอ้ น่ารัก
อ๋อ
อืมค่ะ
มาก ๆเลยค่ะ
คือไม่ได้เอาใครออก
ก็เหมือน ใช่ค่ะคือคือ
ค่ะ
อืม
ตอบแทนลูกค้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือคือช่วงเนี้ยนะ
แล้วลูกลูกน้องทุกคนก็ยังคงอยู่ครบทำงานกับเจ๊ไข่เหมือนกันนะคะโอ้ดี
เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
เจ๊ไข่ขา
มาก
ค่ะ
ช่วงแรก
ๆอืม
ๆที่มันเกิดเรื่องแบบเนี้ย เชื่อว่ามันต้องมีบ้างอะที่แบบจิตมันตกอะ เจ๊ไข่ปรับจิตตัวเองยังไงคะ?
คือรอบรอบรอบที่หนึ่งก็ไปได้ดี
ค่ะ
รอบที่สองก็ยังโอเค
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
แต่รอบที่สามนี่
อืม
คาที่
เออ
<laughs> นั่นน่ะสิ แล้วปรับจิตยังไงให้
<laughs>
แม่มีเครียดบ้างไหมคะ?
มันเผื่อคนอื่น ท่านอื่นไง
มี
อืม
อืม
มีค่ะ มีมีแต่ว่าเราเรามองรอบๆตัวเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนอย่างกับสจ๊วตก็มาขับไลน์แมน
อืม
อ
อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
า
นะเป็นแก๊ปพวกอะไรพวกนี้ถูกไหมคะ
อืม
เราก็ยังนึกว่า เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ตกรุนแรงมากมาย คือว่าก้าวไปได้แต่ก้าวช้าๆแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เออใช่ไหมคะ
อืม
คือจากรับเคยก้อนใหญ่ๆก็กลายเป็นแบบมาเออวันนี้ได้แค่นี้คือ
อืม
เลี้ยงแบบครอบครัว
ค่ะ
ใช้จ่ายใน
ค่ะ
เอาให้พอดีเนาะ
ครอบครัวใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ อื
ก็ต้องปรับตัวกัน
ม
ปรับปรับปรับ
ไปในสถานการณ์แบบนี้นะคะไม่ใช่แค่เราทุกข์อยู่คนเดียวทุกคนก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โดนหมด
ทุกข์และได้รับผลกระทบเหมือน
เหมือนกันหมด
ค่ะ
กัน
ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้เจ๊ไข่เนี่ยฝากกำลังใจดี ๆ ไปถึงทุกคนที่เชื่อว่าตอนนี้ก็คือเครียดเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ โดยเฉพาะ
อืม
ส ร้านอาหาร
ร้านอาหารเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วย
ก็อยากให้ทุกคนเนาะ
ค่ะ
ร่วมมือร่วมใจกันเนาะฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
อย่างระดับแรก
อืม
ถ้าเราฉีดกันทุกคนแล้วลูกค้าทุกคนก็อาจจะมั่นใจออกมาทานอาหารใช่ไหมคะ
ใช
ม่ี แรงออกมาจ่ายมาช้อปปิ้งอะไรเงี้ยอย่าง
ค่ะ มาชอปปิง
อย่างทุกวันนี้
อืม
อือฮึ
ที่เรายังไม่ได้ฉีดยา เราก็ไป เราก็ไปตรงไหนเราก็กลัวถูกไหมคะ
ค่ะ
อือฮึ
แต่ตอนนี้เจ๊ไข่อะฉีดครบแล้วสองเข็ม
ค่ะ
เจ๊ไข่ก็สบายใจอะ คือมาวันนี้มันสบายใจมากเลยว่า
ค่ะ
เอ้ย เราฉีดแล้วถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็ทุกคนก็อาจจะคิดเหมือนเจ๊ไข่ว่า ถ้าฉีดหมดแล้ว อ่า ภาวะหรือว่า
มันจะได้เดินต่อได้
ใช่ค่ะ
ระบบทุกอย่างจะได้เดิน
เนาะ ค่ะ
ทุกอย่างมันจะเดินได้อะค่ะคิดว่านะ
หน้าต่อไป ค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ
คือให้ร่วมมือร่วมใจกันพร้อมใจกัน
อืม ค่ะ
ดูแลตัวเอง ใส่แมสล้างมืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ทุกอย่าง เราทำเราดูตัวเราอะให้เรียบร้อยว่าเออเราทำ
ค่ะ
อืม
ยังทำอะไรเงี้ยแบบแมสอะไรใส่
อืม
ทุกอย่างอะค่ะ ถ้าเราป้องกันแล้วเราฉีดยา
ค่ะ
รับรองเศรษฐกิจกลับมาแน่เลยค่ะ
นี่เจ๊ไข่พูดดีมากใช่ค่ะ
ค่ะนี่กำ เป็นคนที่กำลังใจดีมากๆ เนาะแม่เนาะอืม
เพราะฉะนั้นพูดดีอย่างนี้ไม่ให้ไปไหนละเดี๋ยว
ค่ะต้องอยู่กับ
ค่ะ
ให้อยู่ต่อ <laughs> ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้าเราจะทำหน้าที่แทนคุณผู้ชมนะคะว่าอาหารของเจ๊ไข่นั้นหน้าตาเป็นยังไงอร่อยอร่อยขนาดไหนนะคะเพราะวันนี้เนี่ยนะคะได้ข่าวว่าเธอเนี่ยนำของเด็ดๆมาในรายการเยอะมากคุณผู้ชม
เราอยู่กับเราทั้งรายการนะคะ ค่ะ อืม ใช่แล
พัก้แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ว
ค่ะ
ค่ะค่ะ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนนะ <laughs>
<chuckles>
Her Day วันของเธอ